เรามารีวิวนะคะการร้อยไหมนะคะ ยกใบหน้า หน้าข้างนี้นะคะ คือหน้าข้างที่เรายกหน้าแล้วนะคะ เมื่อเทียบกับหน้าอีกข้างหนึ่งนะคะ จะเห็นว่าหน้าข้างนี้ยกกระชับขึ้น กรอบหน้าชัดขึ้น ร่องน้ำหมากตื้นขึ้น แก้มที่ห้อยเนี่ยถูกยกขึ้นชัดเจน ร่องแก้มตื้นขึ้น ริมฝีปากยกขึ้น หน้าแก้มดีขึ้น ใต้ตาดีขึ้น หางตาค่ะ ให้สังเกตหางตายาวขึ้นด้วย วัตถุประสงค์ของคนไข้คือต้องการมายกกระชับ พร้อมกับยกชั้นตาโดยที่ไม่ต้องผ่าตัด หมอก็เลยแนะนำว่าเราสามารถร้อยไหมค่ะ เพื่อยกชั้นตานะคะ แล้วก็ยกคิ้วได้โดยที่คนไข้เนี่ยจะไม่มีรอยแผลเป็นเลยนะคะ รวมถึงใบหน้าด้วย ยังไม่ต้องไปผ่าตัดดึงหน้า
ประทับใจมากค่ะ ยกจริงค่ะ ไม่ ยกจริงไม่มีเอฟเฟกต์ค่ะ ยกจริงๆค่ะใช่เลยค่ะ
ใช่ไหมคะ
ยกคิ้วด้วย ยกตาด้วยค่ะ
ใช่ไหมคะ อ่าเห็นไหมคะว่าตาของคนไข้เนี่ยจะถูกยกเห็นทันทีว่าข้างที่ยังไม่ทำเนี่ยตาตกเลย หางตาเนี่ยยกขึ้นแล้วคิ้วยกด้วยนะคะ โดยที่คนไข้เนี่ยไม่ต้องไปทำซับบาว ไม่มีรอยแผลเป็นใดๆบนใบหน้า สำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหาชั้นตาตกแล้วยังไม่พร้อม ยังต้องติดงานติดภารกิจนะคะ แล้วก็จำเป็นที่ต้องทำงานต่อ ไม่อยากบวม ไม่อยากมีรอย ไม่อยากมีแผลเป็น สามารถมาเลือกวิธีการร้อยไหมได้นะคะ
ก็แนะนำเลยค่ะ เพราะตอนแรกคิดว่านะคะ ตอนแรกจะทำ sub brow ก็คือจะเน้นในเรื่องของยกคิ้วนะคะ แล้วก็คิดว่าแบบ เอ๊ะ จริงๆแล้วเนี่ยมองว่าเมื่อก่อนเคยร้อยแล้ว แต่ร้อยนานมาก แล้วก็ประมาณ สี่ถึงห้า ปีแล้ว แล้วร้อยได้ไม่ประมาณ สี่ห้า เดือนมันก็หล่นค่ะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าแบบมันไม่ค่อย work แต่ก็เห็นคุณหมอรีวิวค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีเคส ซึ่งคุณหมอทำร้อยไหมมาเยอะมาก ก็เลยมั่นใจ แล้วก็ได้เลยมาลองวันนี้ก็ประทับใจแล้ว ยังไงอยากให้มาลองค่ะ รับประกันว่าคิ้วยกตาโตขึ้น โดยไม่ต้องผ่าตัดลองมาดูกันนะคะ